ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ บทประพันธ์โดย คำพูน บุญทวี นักเขียนซีไรต์คนแรกของประเทศไทย มาถึงตอนที่ 5 หมีจอมขี้เหนียว 5.1 หินค้านว่า นิสัยความเป็นอยู่ของอีกาเป็นอย่างนี้แหละ มันมักตื่นก่อนแสงตะวันจะสาดส่องมาจากขอบฟ้า เป็นนกค่อนข้างโง่และไม่เคยสะสมอาหาร คือหากินไปวันๆพอประทังชีวิต แต่รู้จักทำรังบนต้นไม้ก่อนจะออกวางไข่ ส่วนนกดุเหว่าจอมขี้เกียจก็น่าชังนัก มันมักไปไข่ในรังของอีกาเวลาเผลอ อีกาหน้าโง่ไม่รู้เรื่องก็ฟักไข่จนแตกลูกออกมา เมื่อบินได้ลูกนกกาเหว่าก็บินหนีไป เหตุอีกาไม่รู้เพราะลูกมันเหมือนกันหมด อีกาเป็นนกที่ผู้คนรังเกียจ แม้นกป่าเหมือนกันก็ยังไม่อยากมองหน้า แสงฟ้าถามว่า คนแก่เคยสอนเด็กน้อยว่า ให้ตื่นคืออีกาและนอนคือหมา แล้วเหตุใดจึงมีคนรังเกียจกา หินตอบว่า ก็เพราะอีกามันมักตื่นแต่เช้า ให้นอนเหมือนหมาก็หมายความว่าต้องฝึกให้เป็นคนนอนหูไวตาไว มีเสียงอะไรดังขึ้นต้องรีบลุกขึ้น หรือไม่ก็เงี่ยหูฟัง หากเป็นคนนอนตื่นสายจะหากินไม่ทันชาวบ้านเขา ภูพูดว่า มีข่าวดีจะบอกให้ว่า เมื่อคืนนี้ฝันเห็นพระธุดงค์องค์หนึ่งมาให้กำลังใจในการเดินทาง และขอมอบพร้าอิโต้กับเสียมขุดไปใช้ด้วย แล้วพระธุดงค์อยู่หนใด แสงฟ้าถาม ภูเล่าว่า ท่านตายไปแล้วประมาณ10 ปี ตายด้วยเสือโคร่งมาจับไปกิน เสือมาจับท่านไปกินขณะท่านนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ใต้ห้างนี้ ท่านเป็นคนเรียกเสือโคร่งมากินตัวท่านเอง เนื่องจากว่าท่านถูกลิขิตให้มีอายุเพียง 40 ปีเท่านั้น และเหตุที่ท่านมาจำศีลอยู่ที่นี่เพราะต้องการความวิเวกวังเวง แล้วภูถามว่า จะกินข้าวเช้ากันบนห้างหรือลงไปกินข้างล่าง หินบอกว่า ลงไปกินข้างล่างดีกว่า จะได้เก็บยอดผักมาจิ้มแจ่ว ทั้งคู่พยักหน้ารับ แล้วพากันลงจากห้าง ลงไปล้างหน้าเสร็จจึงชวนกันไปเด็ดยอดผักเม็ก และผักจิกมากินกับข้าวที่เหลืออยู่ในกระติบของภู ภูบิข้าวแบ่งเท่ากันแล้วลงมือรูดผักจิ้มแจ่วพลางพูดว่า กินผักให้มากที่สุด วัวควายมันกินแต่หญ้ากับยอดไม้ยังมีแรงไถนาและอ้วนพี ครู่ต่อมาฝูงจักจั่นร้องระงมรับยามเช้าของวันใหม่ จักจั่นตัวใหญ่กว่าจักจั่นที่เคยเห็นสักสี่เท่า บินมาเกาะหัวแสงฟ้า หินตะครุบจับอย่างว่องไว เด็ดขาเด็ดปีกและหัวทิ้ง ฉีกออกเป็นสองชิ้น จิ้มแจ่วส่งเข้าปากเคี้ยวกรุบกรุบ พลางส่งอีกชิ้นหนึ่งให้แสงฟ้า ทั้งมันทั้งแซ่บ เกิดมาเพิ่งได้กินจักจั่นยักษ์มื้อนี้เอง แสงฟ้าสั่นหัวบอกว่าไม่กล้ากิน ภูเลยรับมาจิ้มแจ่วส่งเข้าปากเคี้ยวกรุบกรุบกรุบ แสงฟ้าถามว่า บางตัวร้องเสียงดังกว่าเพื่อนเป็นตัวใหญ่หรือตัวเท่าลูกไก่ใช่ไหม หินบอกว่านั่นแหละ เขาเรียกว่าเรไร เป็นแมลงพันธุ์เดียวกับจักจั่นแต่โตกว่า แสงฟ้าก็บอกว่า ไม่เคยเห็นเลย เห็นแต่อีเกีย อีกิ้งก่า อีค้างคาว ในถ้ำตัวโตเท่าแม่ไก่ ภูเสริมขึ้นว่า ในป่าแถวนี้อาจมีค้างคาวตัวโตเท่ากระด้งฝัดข้าวนะเสี่ยวนะ มันอาจจะคาบลิงหรือคนไปกินก็ได้ แสงฟ้าพูดตื่นเต้นว่า อิหยังสิปานนั้น ขออย่าได้พบพานกับมันเลย แสงฟ้ากินอิ่มทีหลัง กินน้ำได้อึกแล้วก็ลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว เพราะมดแดงตัวหนึ่งโตเท่าจิ้งหรีดเดินงุ่มง่ามมาตรงหน้า หินใช้มือเขี่ยมดยักษ์พูดว่า มันคงได้กลิ่นแจ่วปลาแดกมึงจึงมาทางนี้ กลับไปเสียเถิดมดแดงเอ๋ย ไม่มีของอันใดให้กินดอก เหมือนมดมันจะรู้ภาษาคน จึงคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมกลับไปในป่า พระอาทิตย์ลอยขึ้นอีก3 วา พากันหยุดลับอีโต้และเสียม เพราะภูบอกว่า ลับให้พอขุดดินและตัด ไม้ได้ก็พอ ภูพูดจบก็มีเสียงเหมือนคนเมาเหล้าตรงมาจากดอน ใต้ริมธาร ยิ่งเข้ามาใกล้ก็มีเสียง เหมือนคนเถียงกัน กึกกึกักกักฮงฮง ภูร้องขึ้นว่า ขึ้นไปบนห้างไวๆไวๆแล้วหินกับแสงฟ้าจึงวิ่งขึ้นไปอุตลุด ขึ้นไปบน นอนพังภาพ มองลอดช่องฝาห้างแน่นิ่ง คอยฟังเสียงที่ดังมาด้วยใจระทึก ชั่วอึดใจ เห็นหมีใหญ่สองตัว ใช้มือตบหน้ากันพัลวัน ตัวที่ยืนหันหลังมากอด พวงระกำสุกแน่น ภูกระซิบข้างหู หินและแสงฟ้าว่า นอนให้นิ่งหายใจเบาๆ เดี๋ยวจะได้ดูหมีแย่งลูกระกำกันให้สนุก เป็นหมีเหมือนกันแท้ๆยังขี้เหนียวลูกระกำ ไอ้หมีควายเอ้ย หมีสองตัวแย่ง เครือลูกระกำสุกกัน ไม่มีทางจะเลิกรากันเสียหรอก แต่ละตัวใหญ่โตสูงเลยหัวคนสักหนึ่งศอก เวลามันยืนสองขา ตะปบกันน่าพรั่นพรึงเหลือเกิน น้ำลายของมันกระเซ็นออกเป็นฟองฝอย มันหันหน้ามาทางห้าง เห็นฟันขาวจั๊วะ เล็บของมันคมปลายแหลมงองุ้ม เวลามันยืนใช้มือสองข้างยัน กันไว้เหมือนคนอ้วน พีออกกำลัง งัดข้อแขนกันนั้นแหละ ตัวที่อุ้มเครือลูกระกำเหมือนจะเสียเปรียบอยู่หน่อย เพราะเป็นห่วงลูกระกำตก เป็นของอีกฝ่าย บางทีมันหันหลังให้ หลังไปก้มจับเครือลูกระกำขึ้นมา ก็ถูกอีกฝ่ายโผนเข้าชนล้มกลิ้งลงแล้วกอดปล้ำกันพัลวัน ตอนหนึ่งตัวที่ถูกแย่งใช้สองตีนถีบลูก หนีบลูกระกำไว้ ก็ถูกอีกฝ่าย คาบดึงไป พอหลุดจากสองตีนมันก็ลุกขึ้นวิ่งโผนเข้ากอดตัวที่แย่งไปอย่างรวดเร็ว ต่อสู้กันไม่รามือ พลางกลิ้งมาใกล้ห้างที่สามคนนอนพังภาพอยู่ ขณะนี้แต่ละคนไม่รู้ ว่าตัวเองหายใจหรือไม่ แสงฟ้ากลัวที่สุดคือกลัวมันเหลียวขึ้นมาข้างบน แต่หินกับภู มีแต่คิดเอาใจช่วยตัวที่เป็น กรรมสิทธิ์ ลูกระกำ ถ้าหมี มีหางคงได้เห็นมันดึงหางกันไปกรากๆแน่นอน ครู่หนึ่ง หมีตัวหน้าด้านสะดุดตอไม้ล้มลงจนหงายหลัง ตัวที่เป็นเจ้าของลูกระกำวิ่งไปอุ้มพวงระกำกระโดดตูมลงลำธารแล้ววิ่งไปในป่า เจ้าตัวที่ล้มหงายหลังลงลุกขึ้นวิ่งตามเหมือนเสียดายนัก เสียงเงียบหายไปครู่ใหญ่ ทั้งสามจึงลุกขึ้นนั่งถอนหายใจเฮือกใหญ่ แสงฟ้าพูดเสียงละลัวว่า ถ้ามันมองขึ้นมาเห็นเราจะทำอย่างไร หมีมันเอาลูกระกำไปทำอันใดน้อ ภูบอกว่า มันเอาไปกิน หมีชอบกินลูกระกำสุก และเป็นหมีตัวเมียกำลังมีท้อง ภูเล่าว่า หมีสองตัวนั้นเป็นหมีควาย มีสีดำทั้งตัว รู้ว่าเป็นหมีควาย คือมีสีขาวพาดอยู่ที่หน้าอก อาหารของมันคือผลไม้ป่า ที่ชอบที่สุดคือน้ำผึ้งอยู่ในโพรงไม้หรืออยู่ในรัง มันมีขนขนาดคลุมตัวจนฝูงผึ้งไม่สามารถกัดต่อยผิวหนังมันได้ เวลามันกินน้ำผึ้งมันจะหลับตากินพลางครางฮือฮือ ถ้ามันทำร้ายคนมักจะตบหน้าหรือผลักให้ล้ม หรือไม่ก็ตะปบหนังหัวแล้วถลก เมื่อเห็นคนชักดิ้นแงกแงกแงกมันจึงจะเดินหนีไป ที่อยู่ของมันก็ไม่ทำรังหรือกระท่อมเหมือนคนหรอก คือมันหาอาศัยอยู่ในโพรงหรืออยู่ในถ้ำตามภูเขา ความสามารถของมันคือปีนต้นไม้เก่งกว่าเสือโคร่ง ทั้งสามจึงตกลงกันว่าต้องรีบหนีไปจากที่นี่โดยเร็ว ถ้ามันยกพวกมาสู้กันอยู่แถวนี้อาจจะนั่งอดข้าวถึงตอนเย็น อาจจะอมข้าวแห้งไปถึงรุ่งสว่าง แล้วชวนกันเดินเลียบลำธารไปช้าๆ กะว่ามีที่โล่งจะอาบน้ำซักเสื้อผ้าเสียที มาได้สัก300 ก้าวก็มีเสียงดังโผงผางขึ้นที่กอไม้ไผ่ข้างหน้า ภูตาไวมองไปเห็นวัวกระทิงสองตัวกำลังบุกเข้าไปในกอไผ่อุตลุด และมีเต่าสองตัวเท่ากระด้งเดินอยู่งุดงุดงุด ซ้ำมีเสียงโฮกหึมกึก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 ของหมีดังมาจากหลังกอไผ่อีก ภูบอกเพื่อนว่าเพื่อความปลอดภัยขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ก่อน แล้วปีนป่ายขึ้นไปอย่างรวดเร็ว หินวางพร้าอิโต้ แสงฟ้าวางเสียมขุดลงดิน แล้วปีนขึ้นไปเกือบถึงยอดอย่างสูงเทียมยอดไม้ไผ่ ชั่วอึดใจก็เห็นภาพแปลกประหลาดเปิดฉากขึ้น วัวกระทิงสามตัวมุดหัวเข้ากอไผ่กัดกินหน่อไม้เสียงดังกรุบกรุบกรุบกรวบกรวบ เต่าสองตัวก็คลานงุดงุดงุด อยู่ใต้หางวัว ช่วงหนึ่งวัวกระทิง หันมาขวิดเต่ารุนแรง แต่เต่ากลับวิ่งหนีไปตั้งหลักอยู่ห่างๆ แสงฟ้าพูดเสียงค่อยๆว่า เต่าแบบนั้นมัน กินคนหรือไม่ ภูตอบว่า ไม่เคยเห็นและเพิ่งมาเห็นเต่าตัวใหญ่วันนี้ สองตัวนั้น เป็นควายหรือวัว แสงฟ้าถามอีก หินบอกว่าวัวกระทิง ถ้ามองไม่ดีอาจเข้าใจว่าเป็นควาย เพราะขาของมันล่ำใหญ่เหมือนควายใหญ่ เขาของมันก็แหลมแข็ง แรงที่สุด เสือตัวใดอยากกินวัวกระทิง ถูกวัวกระทิงแทงจนตายก็มี หน่อไม้มักมีในหน้าฝน แสงฟ้าสงสัย กอไผ่ใกล้ลำธารชุ่มเย็นตลอดปีหน่อมัน เกิดขึ้นได้ หินพูดจบก็พากันเงียบกริบ จ้องดูวัวกระทิงใช้เขา ขุดโคนหน่อไม้เสียงดังกึก กึก กึก ตัวหนึ่งหันมาทางโคนต้นไม้ที่ทั้งสามนั่งอยู่ พลางเคี้ยวหน่อไม้เสียงดังกรวบกรวบกรวบ สายตาของมันแดงเข้มน่ากลัวนัก มันทำอยู่เช่นนั้นนาน เท่าสูบยาหมดมวน จึงพากันหันหลังให้กอไผ่ เดินลุยลงลำธารไปเสียงดังโครมใหญ่แล้วเงียบกริบ ทั้งสามโล่งอก ถอนใจใหญ่ทีเดียว ก็มีภาพพิลึกกึกกือให้ดูอีก เต่าสองตัวนั้นกินหน่อไม้ หลุดจากปากวัวกระทิงอย่างรวดเร็ว เหมือนมันกลัวเพื่อนมาแย่งกินกระนั้นแหละ เต่าตัวหนึ่งถอยหลังห่างหน่อไม้ ต้นหนึ่ง โตเท่าโคนขาคน อึดใจนั้นมันวิ่งไปชนหน่อไม้หักดังโผะ แล้วมันก็กัดกินหน่อไม้เสียงดังกรุบกรุบกรุบ อีกตัวหนึ่งอ้อมมาจากหลังกอไผ่ แหงนคอดูหน่อไม้อีกหน่อหนึ่ง แล้วถอยหลังมากรุดกรุดกรุด อึดใจต่อมามันก็วิ่งชนหน่อไม้หักโผง ในพริบตาแล้วกินอย่างมูมมาม ตัวแรกกินหมดก่อน จึงคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปแย่งกิน แต่เต่าผู้มาทีหลังไม่ยอมเสียหรอก มันวิ่งมาชนอย่างแรงจนพากันกลิ้งไปสามตลบ ตัวถูกชนนอน สี่ตีนชี้ฟ้าอยู่หวือหวือ หวือ ตัวชนะจึงคลานกลับไปกินหน่อไม้ของมันอีก กินพลางหันไปดูตัวขี้แพ้แป๊บหนึ่ง เหมือนจะบอกว่าทีหลังอย่ามาเบ่งกับข้าอีก เจ้าตัวขี้แพ้พยายามพลิกตัวหลายหน ถ้าหลังกระดองมันนูนเป็นสันอีกหน่อยพลิกทีเดียวก็คว่ำเดินได้ แต่หลังค่อนข้างแบน จึงได้แต่นอนดูท้องฟ้าพลางยันอากาศอยู่ไหวไหวไหว แต่เต่าตัวขี้แพ้ไม่ละความพยายามเสียหรอก พลิกตัวอยู่ค่อนข้างนานจึงคว่ำตัวลงได้ แล้ววิ่งไปชนตัวชนะเสียงดังตึก แล้วการต่อสู้โดยไม่มีกรรมการให้คะแนนก็เปิดฉากขึ้นอีก มีไก่ป่าตัวหนึ่งบินพรืดไปจับบนต้นไม้ ใกล้สนามยุทธจักรชิงหน่อไม้ เสียงมันร้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กแล้วบินขึ้นไปบนที่สูง ร้องกระตากกระตากช่วงหนึ่ง มันคงได้ยินเสียงโฮกคึมมาแต่ไกล จึงมาบอกเต่าให้รีบหนีไป เสียงโฮกโฮกโฮกไม่เสือโคร่งก็ต้องเป็นหมียักษ์ แต่คงเป็นเสือโคร่งที่ชอบกินเต่าเป็นอาหารและกินไก่ป่า มันจึงทำอย่างว่า พลันต่อมาเสียงโฮกโฮกโฮกดังเข้ามาใกล้ เต่าทั้งสองก็พากันวิ่งไปกระโดดตูมลงลำธารหายไป แสงฟ้ากับหินพูดเบาๆสองคำ ภูก็บอกให้เงียบ เพราะไม่แน่ใจว่าอาจมีเสือจะมากินเต่าหรือหมีควายมาหากินลูกประกำสุก อึดใจต่อมาก็มีเสือหนุ่มตัวหนึ่ง ย่องมาเดินรอบกอไผ่ พลางสูดกลิ่นตามพื้นดินเสียง พอมันได้ยินเสียงสวบสาบทางลำธารจึงกระโดดไปปานลมพัด ต่อมาก็มีเสียงดังโผงผางสลับเสียงของเสือครางหึมหึม ทั้งสามเงี่ยหูฟังจนไม่มีเสียงดังมาอีก จึงถอนใจใหญ่ขึ้น ฮึฮึเสือตัวนั้นอยากกินเต่า ภูพึมพำ แสงฟ้าถามว่า เต่าอยู่ในกระดองเสือจะกินได้อย่างใด ภูบอกว่า ฟันเสือคมแข็งกัดเต่าทีเดียวกระดองเต่าแตกพวก แต่ถ้าเป็นเต่ากระดองแข็งอายุหลายปี เสือจะขบอยู่นาน ขบไม่ออกมันก็ลากไปซ่อนอยู่ในที่ลับ แล้วพยายามจะกินเนื้อเต่า แสงฟ้าถามอีกว่า มันคงให้เพื่อนมาช่วยขบกระดองเต่า ภูสั่นหัวพร้อมพูดว่า ไม่ดอก เสือกับสิงโตหากินแบบบินเดี่ยว ไม่อยู่รวมกันเหมือนสัตว์พันธุ์ต่างๆ ถึงจะอดอยากปากแห้งมันก็ทนอยู่จนผอม ไม่ยอมไปขอใครกิน นายพรานมักพูดเป็นสุภาษิตคำพังเพยว่า อยู่อย่างเสือ อดอย่างสิงห์ ยังไงล่ะ